อเมริกาหนี้สูงสุดเป็นประวัติการณ์กล้าลด คิว อี ขึ้นดอกเบี้ยจริงเหรอ แล้วทำไม FED บอกจะลด คิว อี หุ้นขึ้นทองขึ้นคริปโตขึ้นทั่วโลก และนักวิเคราะห์หลายคนบอกว่าจะเกิด hyperinflation จะเกิดหรือไม่ เป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆผมทีนะครับ อาทิตย์ที่แล้วได้มีการประชุมการเงินระดับโลกนะครับ ที่แจ็คสันโฮล หลายๆคนนะครับ รอบอกเลยว่านายเจอโรมพาเวลประธาน FED เนี่ยจะพูดว่าอะไร เพราะหลายๆคนบอกแล้วว่าต้องพูดเกี่ยวกับการลด คิว อี ขึ้นดอกเบี้ยแน่ๆทำให้นักลงทุนทั่วโลกต่างจับตามองครับ โดยนะครับในคลิปนี้ผมจะสรุป สาม ประเด็นสำคัญที่นายเจอโรมพาเวลพูดเอาไว้นะครับ และส่งผลกระทบต่อการลงทุน สามถึงเก้า เดือนในอนาคตด้วย อย่างแรกนะครับนายเจอโรมพาเวลพูดชัดเจนว่า จะลด คิว อี ภายในปีนี้อย่างแน่นอนอ่าเดือนนี้ก็เดือน แปด แล้วถูกไหมครับ อีก สี่ เดือนเนี่ย แน่นอนจะมีการลด คิว อี ขึ้น อันนี้ประเด็นที่หนึ่งครับ ประเด็นที่สองบอกว่าการลด คิว อี ไม่เกี่ยวข้องกับการขึ้นดอกเบี้ย ประเด็นนี้น่าสนใจมากๆครับ และเป็น keyword เลยที่ทำให้ตลาดหุ้นทั่วโลกขึ้น และประเด็นที่สามครับ FED ไม่กลัวเงินเฟ้อ เงินเฟ้อเป็นแค่เรื่องชั่วคราว ผมได้ยินคำนี้มานานแล้ว ก็อยากรู้เหมือนกันคราวนี้ FED มาบอกรายละเอียดครับว่าทำไม FED ถึงบอกว่าเงินเฟ้อครั้งนี้เป็นแค่เรื่องชั่วคราว ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาประเด็นแรกกันก่อนก็คือ FED บอกว่าจะลด คิว อี ภายในปีนี้ การลด คิว อี หมายความว่าอย่างไร ณ ปัจจุบันนะครับ FED หรือธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยพิมพ์เงินมาประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ billion เพื่อเข้าซื้อพันธบัตรรัฐบาลและ Mortgage Backed Security ซึ่งเป็นสินทรัพย์ที่มีบ้านเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกัน โดยที่ สี่สิบ billion ซื้อ Mortgage Backed Security แล้วก็ แปดสิบ billion ซื้อพันธบัตรรัฐบาล ตรงนี้แหละครับที่บอกว่าจะลดลงนะ การลด คิว อี ตรงนี้นะครับ นักลงทุนทั่วโลกแม้แต่นักการธนาคารนักธุรกิจก็ไม่ได้กังวล เพราะหลาย ๆ ตัวชี้วัดบอกแล้วว่า ตอนนี้มีสภาพคล่องเกินระบบ อย่างแรกก็คือจำนวนเงินฝากในธนาคารในอเมริกาสูงสุดเป็นประวัติการณ์และตัวธนาคารพาณิชย์ต่างๆของอเมริกาเองนั้น มีเงินสดจำนวนมาก มากถึงขนาดไหน ถึงขนาดที่ FED จำเป็นต้องลดเงินสดที่มีธนาคารโดยการทำ reverse repo และเท่านั้นไม่พอครับ ในหลายปีที่ผ่านมาเราเห็นได้ว่าบริษัทยักษ์ใหญ่ต่างๆเนี่ยมีการซื้อหุ้นคืนเป็นอย่างมาก และราคาหุ้นในตลาดทรัพย์อเมริกาก็ทำ all time high ต่อเนื่อง และทุกคนก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่า เพราะสภาพคล่องในระบบเนี่ยมันเยอะมากเกินไป จึงทำให้ดันราคาสินทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นพันธบัตรรัฐบาลและหุ้นสูงขึ้นไปเรื่อยๆ นี่แหละครับ แปลว่านักธุรกิจน้อยใหญ่นะ ตัวธนาคารกลางเอง หรือแม้แต่ประชาชนทั่วไป ก็ไม่ได้ขาดเงินสดในมือครับ แต่ก็มีเรื่องจริงครับที่คนบางคนเนี่ยต้องการเงินสดต้องการสภาพคล่องแต่ไม่สามารถเข้าถึงได้ ก็ต้องบอกเลยครับว่าคนเหล่านี้ หรือกลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงที่ธนาคารไม่ปล่อยกู้ครับแปลว่าต่อให้ธนาคารจะมีเงินหรือไม่มีเงินคนกลุ่มเหล่านี้ก็มีโอกาสน้อยเหลือเกินที่ได้เงินสดในมือเพราะฉะนั้นเมื่อตัวเลขออกมาแบบนี้แล้วนะครับทำให้ FED ตัดสินใจว่านี่แหละสภาพคล่องในระบบเหลือเฟือเพราะฉะนั้นการลด คิว อี ลดพิมพ์เงินจึงสามารถทำได้แล้วอย่างแน่นอนครับและอย่างที่ผมบอกไปครับว่าตัวที่เป็นหัวใจสำคัญจริงๆที่ FED ประกาศก็คือข้อที่สองนั่นเองครับ การลด คิว อี ไม่เกี่ยวข้องกับการขึ้นดอกเบี้ยอันนี้ต้องบอกนะครับว่าพอเราย้อนกลับไปถึงปี สองพันสิบสาม นะตอนนั้นเบนเบอร์นันกี้บอกว่าจะลด คิว อี แล้วนะ โอ้โหเท่านั้นแหละครับตลาดหุ้นตลาดพันธบัตรเนี่ยร่วงกระจายเลยเพราะเราคิดว่าโอ้ยลด คิว อี แล้วปุ๊บจะต้องขึ้นดอกเบี้ยแน่เลยหนี้สินสูงขนาดนี้จะเอาเงินที่ไหนมาใช้ต้นทุนทางการเงินก็ขึ้นแล้วคนที่ถือพันธบัตรไว้ก็ต้องขาดทุนสิแล้วในอดีตที่ผ่านมานะครับเวลาการขึ้นดอกเบี้ยหรือว่าลดดอกเบี้ยนะครับเขาไม่ใช่แบบเอ้ยเดี๋ยวขึ้นดอกเบี้ยนะเดี๋ยวลดดอกเบี้ยอันนี้เป็นสิ่งที่ผิดปกตินะครับส่วนใหญ่จะทำเป็นเทรนด์หลายๆปีก็คือขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยก็จะค่อยๆขึ้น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 หลายๆปีเวลาลดดอกเบี้ยก็ลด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 หลายๆปีเป็นแบบนี้ครับจึงทำให้การคาดการณ์การลงทุนของนักลงทุนในปี สองพันสิบสาม เนี่ยค่อนข้างกลัวระมัดระวังครับและณตอนนั้นนะครับตัวเศรษฐกิจเองก็เพิ่งฟื้นมาจากซับไพรม์ด้วยแต่ณตอนนี้ภาพกลับกันโดยสิ้นเชิงครับหลายๆคนบอกโอ้โหสบายแล้วโดยเฉพาะหุ้นกลุ่มเทคโนโลยี all time high ก็จริงแต่กำไรก็เติบโตด้วยถึงแม้ว่าจะอาจจะเติบโตไม่เท่ากับราคาหุ้นที่ขึ้นไปครับแปลว่ามีเศรษฐกิจสหรัฐส่วนหนึ่งที่แข็งแกร่งอย่างมากแต่ก็มีคนจำนวนมากที่ตกงานจริงๆเช่นกันเพราะฉะนั้น FED บอกเลยว่าเออโอเคนะ FED เนี่ยลด คิว อี ก็จริงแต่จะขึ้นดอกเบี้ยก็ต่อเมื่อสภาวะการจ้างงานเข้าสู่สภาวะปกติเท่านั้นและเศรษฐกิจอเมริกาสามารถเติบโตได้อย่างแข็งแกร่งพอยตรงนี้นะครับแสดงว่าเออ FED ก็ไม่รีบขึ้นดอกเบี้ยนะแล้วเท่านั้นไม่พอครับตอนต้นปีนะครับ FED เคยประกาศไว้แล้วว่าจะลด คิว อี ภายในปีหน้าแต่จะขึ้นดอกเบี้ยในปี สองพันยี่สิบสาม ก็คืออีกสองปีนั่นแปลว่า คิว อี เนี่ยอาจจะเลื่อนเข้ามานะแต่การลดดอกเบี้ยน่าจะอยู่ในปี สองพันยี่สิบสาม อาจจะเป็นเหมือนที่ paper ของ BlackRock คาดการไว้นะครับและภาพนี้ส่งผลอย่างไรอย่างที่บอกครับว่า คิว อี เนี่ยเป็นจำนวนเงินมหาศาลมากเลยนะครับก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ billion นั่นแปลว่าตัวของ FED เนี่ยอาจจะค่อยๆลดก็ได้ไม่ใช่ลดแบบโอ้โหทีเดียวสี่สิบลดทีเดียวหกสิบเลยอาจจะลดทีละสิบ ยี่สิบ สามสิบไปก็ได้และตัว FED เองนะครับก็มีบทเรียนแล้วว่าถ้าปี สองพันสิบสาม นะทำให้ตลาดตกใจเนี่ยจะทำให้เกิดการปั่นป่วนโกลาหลแล้วต้องกลับมาลดดอกเบี้ยกลับมาที่สภาพคล่องมาเริ่มต้นกันใหม่เพราะฉะนั้นมีแนวโน้มครับว่าครั้งนี้จะค่อยๆลดและนะครับเมื่อลด คิว อี ไปแล้วถึงจุดจุดหนึ่งหรือว่าลดไปเยอะแล้วอาจจะหยุดชะลอดูก่อนว่าเฮ้ย ตลาดหุ้นเป็นยังไงนะตลาดพันธบัตรเป็นยังไงนะเศรษฐกิจอเมริการรับไหวหรือเปล่าแล้วค่อยขึ้นดอกเบี้ยในปี สองพันยี่สิบสาม ก็สามารถเป็นไปได้ครับโดยนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่เชื่อในแบบนี้นะครับก็คือจะค่อยๆลด คิว อี และขึ้นดอกเบี้ยในปี สองพันยี่สิบสาม พอภาพเป็นแบบนี้นะครับทำให้นักลงทุนทั่วโลกคลายกังวลไปเยอะ และทำให้พอ FED บอกเลยว่า FED ไม่กลัวเงินเฟ้อ แล้วเงินเฟ้อตอนนี้เนี่ยเป็นแค่เรื่องชั่วคราว แป๊บเดียวเนี่ยเดี๋ยวก็ลง โอ้โห เท่านั้นแหละครับ สินทรัพย์ทั่วโลกที่ hedging เงินเฟ้อไม่ว่าจะเป็นทองคำคริปโตหรือแม้แต่หุ้นเนี่ย ขึ้นกระจายทั่วโลกเขียวสว่างสดใสเลยครับทำไม FED ถึงบอกว่า FED ไม่กลัวเงินเฟ้อแล้วบอกว่าเงินเฟ้อเนี่ยเป็นเรื่องชั่วคราว เรามาคุยกันเรื่อง FED บอกว่าเงินเฟ้อเป็นเรื่องชั่วคราวกันเดี๋ยวครับ FED ใช้ดัชนีนี้ครับเขาบอกว่าเงินเฟ้อในอดีตที่ผ่านมาเกิดขึ้นจากการเพิ่มขึ้นของราคาค่าบริการในอุตสาหกรรมบริการเป็นหลัก แต่การเกิดขึ้นของเงินเฟ้อครั้งนี้เนี่ยเกิดจากการเพิ่มขึ้นของราคาสินค้าคงทนครับสินค้าชิ้นใหญ่ไม่ว่าจะเป็นพวกรถยนต์หรือสิ่งที่ใช้หลาย ๆ ปีครับเป็นสิ่งของที่มีมูลค่าค่อนข้างสูง เป็นตัวนำเงินเฟ้อ แล้ว FED บอกว่าในอดีตเนี่ยนะราคาค่าบริการนำเงินเฟ้อทำให้เงินเฟ้อเพิ่มขึ้น แต่ราคาสินค้าคงทนเนี่ยหรือ durable good เนี่ยไม่เคยเป็นสิ่งที่ทำให้เงินเฟ้อเพิ่มขึ้นในระยะยาวเลย เพราะสินค้า durable good เนี่ยส่วนใหญ่มีราคาแพง คนเนี่ยไม่ค่อยซื้อกันบ่อยไม่ค่อยเปลี่ยนกันบ่อยหรอก แต่ตอนนี้เนี่ยนะมีการช็อคของ supply chain วัตถุดิบอะไรต่างๆ ขาดแคลน ค่าแรงก็ขึ้น ค่าขนส่งก็ขึ้น จึงทำให้ตัวราคาสินค้าคงทนเนี่ย เพิ่มขึ้นอย่างมาก และเป็นสิ่งที่ทำให้เงินเฟ้อเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ และ FED บอกเลยครับว่าเดี๋ยวผ่านไปสักพักโรงงานกลับมาผลิตได้ คนขนส่งได้ ราคาสิ่งเหล่านี้ก็จะต้องลดลงเองเป็นเรื่องปกติ ภาพนี้แหละครับเป็นภาพที่ FED ย้ำนักย้ำหนานะว่าเงินเฟ้อเป็นเรื่องชั่วคราว แปลว่าถ้าต่อไปในอนาคตเราอยากจะดูว่า FED จะมีการปรับขึ้นดอกเบี้ย หรือว่า FED น่าจะมีแนวโน้มกังวลเรื่องเงินเฟ้อมากขึ้น เราก็ต้องไปดูเลยครับว่าถ้าส่วนค่าบริการในอุตสาหกรรมบริการเพิ่มสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ น่าจะเป็นตัวเร่งให้ FED ตัดสินใจขึ้นดอกเบี้ยได้มากยิ่งขึ้นครับ แต่ FED ก็พูดชัดเจนแล้วครับว่าจุดสำคัญเลยที่ FED จะ กลับมาขึ้นดอกเบี้ยก็คือการจ้างงานนั่นเอง พอภาพเป็นแบบนี้แล้วนะครับ นักเศรษฐศาสตร์หลายๆคนก็บอกเอ้ย FED คุณดูถูกเงินเฟ้อเกินไปหรือเปล่า คุณจำไม่ได้เหรอว่ามันเคยเกิด hyperinflation มาแล้วนะ ที่ FED รู้ว่าเงินเฟ้อมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยคุณไม่ทำอะไรทำให้หลายๆคนนะครับ inbox หลังไมค์มาถามผมเยอะแยะมากมายเลยว่าพิธี hyperinflation จะเกิดหรือไม่ เนี่ยหลายๆคนบอกมานะอ่าคุณคิมก็บอก refer นิดนึงครับ refer นิดนึง ประเด็นนี้นะครับ โดยความคิดเห็นส่วนตัวเนี่ย ผมเชื่อจริงๆว่า FED ไม่ได้กลัวเงินเฟ้อ และผมเชื่อว่าโอกาสที่จะเกิด hyperinflation เนี่ยน้อยมากๆ เราลองย้อนกลับไปปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ นะครับ ณ ตอนนั้นอเมริกาเนี่ยต้องเรียกได้ว่าเพิ่งผ่านเศรษฐกิจตกต่ำแล้วก็เงินเฟ้อเนี่ยเริ่มค่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆครับ แต่ตอนนั้นเนี่ย นักการธนาคารมีความเชื่อว่าเฮ้ยรัฐบาลคุณไม่ควรแทรกแซง คุณควรปล่อยให้ตลาดการเงินเนี่ยมันเป็นเสรี เดี๋ยวระบบมือที่มองไม่เห็นเนี่ยมาจัดสรรเอง คุณอย่าไปเข้าแทรกแซงนะคุณไม่รู้อะไรจริงหรอก ถ้ารัฐบาลเข้าไปแทรกแซงเนี่ย มันทำให้ระบบเศรษฐกิจทั้งหมดเนี่ยมันจะรวน เพราะฉะนั้นครับธนาคารกลางต่างๆก็เลยอ่าเงินเฟ้อขึ้นก็ปล่อยนะเดี๋ยวของแพงคนก็ไม่ซื้อเองแหละและอีกมุมหนึ่งครับณตอนนั้นหนี้ของอเมริกาเนี่ยก็เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆถ้าสมมุติว่าอเมริกานะครับขึ้นดอกเบี้ยต้นทุนทางการเงินของอเมริกาก็จะเพิ่มสูงขึ้นตัวเศรษฐกิจต่างๆก็แย่อยู่แล้วพอดอกเบี้ยขึ้นต้นทุนภาระทางการเงินก็ไปตกอยู่กับบริษัทต่างๆทำให้เศรษฐกิจอาจจะแย่หรือไม่ก็ดันเงินเฟ้อขึ้นไปมากกว่าเดิมอีกและทำให้ตอนนั้นเนี่ยเงินเฟ้อคุมไม่ได้ครับตอนนั้นเริ่มมีแนวคิดของจอห์นเมนาร์ดเคนแล้วครับที่บอกว่ารัฐบาลเนี่ยคุณต้องเข้าไปแทรกแซงนะคุณต้องเข้าไปบริหารจัดการเพราะคุณจะรู้ได้ไงวัฏจักรเศรษฐกิจอ่ะ กี่ปีห้าปีสิบปีเหรอแล้วการเกิดวัฏจักรเศรษฐกิจแต่ละครั้งก็ไม่เท่ากันแล้วถ้าสมมุติว่าวัฏจักรเศรษฐกิจรอบเนี่ย เป็นร้อยปีสองร้อยปีล่ะเศรษฐกิจแย่สามสิบสี่สิบปีคุณจะทำอย่างไรประชาชนจะเดือดร้อนแค่ไหนนี่แหละครับก็คือนักเศรษฐศาสตร์แนวเคนเซียนครับและเราก็เห็นได้เลยครับว่าทุกประเทศทั่วโลกณตอนนี้ก็ใช้แนวคิดนี้ในการบริหารจัดการเราจะเห็นการแทรกแซงค่าเงินเอ่ยการอัดฉีดเงินการขึ้นดอกเบี้ยลดดอกเบี้ยต่างๆให้เหมาะสมกับสภาวะเศรษฐกิจและการจ้างงานแต่นะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือณตอนนั้นอเมริกายังไม่สามารถพิมพ์เงินได้เพราะฉะนั้นเข้าใจได้เลยครับตอนนั้นด้วยองค์ความรู้เอ่ยการตัดสินใจเอ่ยก็ยังไม่มีเครื่องมือทางการเงินก็ยังไม่มีครับแต่ณตอนนี้ครับผมบอกเลยว่า hyperinflation โอกาสเกิดน้อยมากๆอย่างแรกเลยครับก็คือเรามาดูก่อนต้นเหตุของเงินเฟ้อเนี่ยเกิดขึ้นอย่างไรบ้างสามอย่างนะครับ cost push ก็คือค่าแรงต้นทุนสินค้าต่างๆเพิ่มขึ้น สอง demand pull มีความต้องการสินค้าและบริการต่างๆเพิ่มมากขึ้นและที่สามก็คือค่าเงินเป็นปัญหาหรือค่าเงินอ่อนครับอเมริกาแม้ว่าจะเป็นประเทศที่นำเข้าก็จริงนะครับแต่อย่าลืมนะครับว่าณตอนนี้เศรษฐกิจอเมริกาถือว่ามีความเข้มแข็งเป็นอันดับต้นๆของโลกเงินอเมริกามีการใช้ทั่วโลกเพราะฉะนั้น การที่เงินดอลลาร์จะอ่อนลงอย่างรวดเร็วเนี่ย ถ้าเรียกว่าเป็นไปไม่ได้เลยครับเพราะเมื่อเทียบความเข้มแข็งเศรษฐกิจอเมริกากับประเทศอื่นๆโดยเฉพาะประเทศกำลังพัฒนาและมีปัญหาเรื่องโควิดอยู่นั้นเนี่ยภาพเศรษฐกิจอเมริกาดูแล้วเข้มแข็งอย่างมากเลยนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับประเทศอื่นๆทั่วโลกดังนั้นปัจจัยนี้ตัดทิ้งไปได้เลยครับปัจจัยที่สองก็คือ demand pull แน่นอนครับปัจจุบันประเทศอเมริกาก็กลับมาระบาดหนักขึ้นอีกแล้วความเชื่อมั่นผู้บริโภคที่เป็นดัชนีชี้วัดว่าในอนาคตผู้บริโภคจะกล้าจับจ่ายใช้สอยหรือว่ากล้าใช้เงินเนี่ยมากน้อยขนาดไหนก็เริ่มปักหัวลงอีกครั้งและเท่านั้นไม่พอครับอย่างที่เราบอกเศรษฐกิจฟื้นครั้งนี้เกิดขึ้นเป็น K-shape ขึ้นทั่วโลกในรูปแบบของประเทศและส่วนตัวบุคคลด้วยจึงทำให้ณตอนนี้นะครับคนที่มีรายได้ต่ำทั่วโลกหรือแม้แต่ในอเมริกาเองลำบากเดือดร้อนมากๆรัฐบาลต้องเข้าไปช่วยเหลือดังนั้นผมจึงไม่เชื่อว่าโอ้โหการเกิด demand pull เนี่ยหรือความต้องการสินค้าบริการจะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วครับและเท่านั้นไม่พอเราลองสังเกตดูนะครับ ทุกครั้งที่ FED บอกยังไม่ขึ้นดอกเบี้ยก็จะมีกรรมการ FED อย่างน้อยสักคนสองคนบอกเอ้ยตอนนี้เนี่ยนะต้องขึ้นดอกเบี้ยแล้วเราจะไม่ยอมนะนั่นแปลว่า เขาก็มีการถ่วงดุลครับเฮ้ย โอกาสขึ้นดอกเบี้ยไม่ได้แปลว่าเป็นศูนย์นะเพราะฉะนั้นก็จะมีคนกลุ่มหนึ่งครับเชื่อว่าเออโอกาสขึ้นดอกเบี้ยก็ยังมีนะคนก็ยังไม่กล้าใช้เงินครับการเกิดเงินเฟ้อขึ้นต่อไปเนี่ยก็ถือว่าเป็นไปได้อย่างช้าๆละกัน ในเรื่องของ demand pull ครับเพราะอย่าลืมนะครับว่าในอดีตส่วนใหญ่ที่เคยเกิด hyperinflation ขึ้นก็เพราะ สินค้าขึ้นราคา inflation เกิดขึ้นรัฐบาลไม่ทำอะไรคนตอนแรกซื้ออุ๊ยวันนี้มาซื้อห้าบาทนะอีกวันนึงไปซื้อหกบาท อีกวันนึงไปซื้อเจ็ดบาทเฮ้ยรัฐบาลก็ไม่ขึ้นมาทำอะไรสักทีรัฐบาลไม่เห็นควบคุมราคาสินค้าเลยพอเป็นแบบนี้ปุ๊บเหมือนกับคนเราถูกสอนโดยอัตโนมัตินะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นทำอย่างไรถ้าเป็นของที่ผมต้องใช้ถูกไหมเรารู้สึกว่าเฮ้ยเงินของเราด้อยค่าสินค้าราคาแพงขึ้นเรื่อยๆวันต่อไปครับคนจะแย่งแห่กันไปเหมาคนจะแห่กันไปซื้อครับเหมือนตอนง่ายๆครับตอนน้ำท่วมหรือว่าตอนล็อกดาวน์ครั้งแรกๆเนี่ยเราเห็นได้เลยว่าของหมด shelf สินค้าบางอย่างขาดแคลนราคาขึ้นแต่ภาพนี้นะครับยังไม่เกิดขึ้นในอเมริกาเพราะอย่างที่ผมบอกครับว่ามีคนกลุ่มหนึ่งนะเชื่อว่าเงินเฟ้อจะขึ้นไปเรื่อยๆแต่คนอีกกลุ่มหนึ่งก็ยังไม่เชื่อรวมถึงเขาไม่มีเงินแล้วก็ไม่มั่นใจด้วยครับยังอยากจะเก็บเงินอยู่จึงทำให้ตรงนี้โอกาสเกิดน้อยมากๆแล้วต่อให้นะครับถ้าภาพนี้เกิดผมเชื่อว่า FED จะขึ้นดอกเบี้ยอย่างไม่ลังเลเลยครับอ้าวพี่ทีขึ้นดอกเบี้ยตลาดหุ้นไม่ถล่มเลยพี่ทีพันธบัตรรัฐบาลก็ขาดทุนสิพี่ทีใช่ครับผมว่ามีโอกาสสูงเลยว่าถ้าสมมติว่า FED ขึ้นดอกเบี้ยอย่างเร็วและแรงตลาดพันธบัตรร่วงแน่นอนแต่อย่าลืมนะครับสิ่งที่ FED มีในวันนี้ก็คือการทำ คิว อี นั่นเองในปีที่แล้วนะครับเดือนเมษายนเห็นไหมตลาดหุ้นร่วงตลาดพันธบัตรร่วง FED ประกาศทำ คิว อี อัดเงินไม่อั้นแล้วก็ซื้อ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 ปุ๊บจนคนเนี่ยเริ่มมั่นใจว่าเออ FED ซื้อแล้วยังไงหุ้นน่าจะไม่ร่วงไปกว่านี้แล้วราคาพันธบัตรน่าจะไม่ร่วงไปกว่านี้แล้วจึงทำให้เหตุการณ์สงบลงอย่างรวดเร็วครับต้องบอกเลยว่าก่อนปี สองพันแปด การพิมพ์เงินมหาศาลขนาดนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนและการยอมรับการพิมพ์เงินของอเมริกานะครับของคนทั่วโลกไม่เคยมีความน่าเชื่อถือเท่านี้มาก่อนเลยดังนั้นนะครับเมื่อมีข้อมูลแบบนี้นะครับสำหรับตัวผมเองก็จึงเชื่อว่า hyperinflation เนี่ยน่าจะมีโอกาสเกิดได้น้อยมากๆและนี่ก็น่าจะเป็นอีกเหตุผลนะครับที่ FED บอกเลยว่าเขาไม่กลัวเงินเฟ้อ ก็อย่างที่บอกแหละครับพิมพ์เงินซื้อหนี้ทั้งก้อนเนี่ยยังพิมพ์เงินได้ไม่จำกัดเลยยังไม่กลัวเลยแต่จะพิมพ์เงินเนี่ยมาจ่ายดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นอีก สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ของหนี้ทั้งก้อนที่มีอยู่เดิมเนี่ยสบายแต่นะครับก็ยังมีสิ่งที่ต้องระวังการที่ FED ลด คิว อี เลื่อนการขึ้นดอกเบี้ยทำให้เศรษฐกิจอเมริกามีแนวโน้มที่จะเติบโตต่อนะครับแต่ในฝั่งเอเชียยิ่งประเทศที่มีการระบาดอย่างรุนแรงเนี่ยเศรษฐกิจยิ่งอ่อนแอแนวโน้มอาจจะมีหลายๆประเทศที่เงินทุนไหลออกเข้าไปลงทุนในตลาดหุ้นอเมริกาพันธบัตรอเมริกาหรือแม้แต่ยุโรปมากกว่าเพราะเศรษฐกิจฟื้นตัวได้อย่างแข็งแกร่งสภาพคล่องมีเหลือและอาจจะเป็นความเสี่ยงของเศรษฐกิจโลกในช่วงถัดไปนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยคอยติดตามข่าวเศรษฐกิจไว้ให้ดีเพราะตอนนี้มีความเปราะบางอยู่มากความเสี่ยงอยู่สูงแล้วถามว่าตอนนี้เราอยู่ในวิกฤตก็ไม่ผิดนะครับเพราะการระบาดเนี่ยเริ่มกลับมาเพิ่มสูงขึ้นทั่วโลกต่อไปแล้ว ฝั่งเอเชียเองต้องบอกว่ายังไม่ฟื้นจากเวฟสามเลย และไม่รู้ว่าจะจบเมื่อไหร่ ดังนั้นนะครับ ลงทุนด้วยความระมัดระวังนะครับ แล้วก็ขอให้มีความสุขในการลงทุนด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้ผมรบกวนให้ช่วยกด subscribe ผมหน่อยนะครับที่ YouTube คุยการเงินกับที แล้วก็ Facebook คุยการเงินกับทีนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับที่กรุณาฟังคลิปนี้จนจบ และเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ